มาในช่วงที่สองของพิราบขาบขาวนะคะแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเรามากันถึงสถานที่ของอำเภอกระแสสินที่วัดแหลมบ่อทอยแห่งนี้เนี่ยจะไม่ได้มาแล้งถึงที่มาที่ไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าไม่ให้เจ้าของบ้านมาแล้งเนี่ยก็รู้สึกปรือโชลาววันนี้ก็เลยต้องเชิญทางท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านประธานชมรมคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้มาบอกถึงที่มาที่ไปแล้วก็ความสำคัญต่อการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในครั้งนี้เพื่อจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วก็การเตรียมความพร้อมในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองค่ะกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อทอความภาคภูมิใจของชาวสงขลาค่ะผู้ที่จะมาให้รายละเอียดกับเรานะคะท่านแรกค่ะท่านสราวุธสุนพงศ์นายอำเภอกระแสสินค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะปีสมคเนชูโชติประธานชมรมคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้นั่งอยู่กับเราในรายการแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะเจ้าของสถานที่ให้เกียรติมาแลงกับเราในรายการเองเลยนะคะก่อนเดินถามท่านนายอำเภอก่อนค่ะก่อนที่จะมาแลงถึงการเตรียมความพร้อมในวันนี้ภาพรวมของการพัฒนาพื้นที่ของอำเภอกระแสสินมาจนถึงณปัจจุบันนี้เป็นเป็นปรือบางค่ะ
ค่ะ
คือข้อเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ เดิม มณฑปนะครับบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีการชำรุดทรุดโทรมนะครับมีหลังคาเทรัวนะครับเนื่องจากสภาพการใช้งานเป็นเวลานานนะครับจังหวัดสงขลาเนี่ยได้ประชุมคณะทำงานนะครับเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่บริเวณมณฑปนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ได้งบประมาณสนับสนุนจากอบจมาตั้งแต่ ผมมารับ มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมก็คือวันนี้ของปีที่แล้วนะครับผมเป็นปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอกระแสสินนะครับงานแรกที่ได้รับทำในวันนั้นก็คือมาลงพื้นที่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แหละครับเพื่อไป
อืม ค่ะ
อืม
ประชุมนะครับคณะทำงานที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับให้ให้มีความ สวยงามนะครับที่สำคัญคือความสมพระเกียรตินะครับในเนื่องในพิธีมหามงคลอันสำคัญยิ่งนี้นะครับส่วนที่สองนะครับที่อยากจะเล่าก็คือ ที่ดินโมเดลบ่อน้ำเนี่ยบางส่วนเนี่ยครับติดอยู่ในที่ดินของประชาชนเป็นที่ดินของเอกชนนะครับการ
อืม
ค่ะ
อืม
ที่งบประมาณของทางราชการจะมาลงนะครับในที่ดินของเอกชนนั้นบางส่วนนั้นแต่เป็นบางส่วนบางส่วนเป็นที่สาธารณะอยู่แล้วแต่
ค่ะ
อ๋อ
บริเวณของมณฑปบริเวณของพื้นที่ข้างๆนั้นเป็นของเอกชนนะครับ
ค่ะ
ทางอำเภอนะครับได้รับ มอบภารกิจจากจังหวัดนะครับ
อืม
พูดง่ายๆก็คือจะมาขอให้เจ้าของที่ดินนั้นอุทิศที่ดินเป็นที่สาธารณะ
ก็ไม่ได้
อืม
นะครับเพื่อ
อ๋อ
งบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจะได้มาลงได้
ค่ะ
นะครับ
อ้อ
ส่วนนี้นะครับอำเภอได้ดำเนินการนะครับกับพูดคุยกันหลายระดับสิ่งสำคัญคือการทำความเข้าใจให้เจ้าของที่ดินเข้าใจเรื่องประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเรื่องภูมิทัศน์เรื่องความสวยงามที่จะเกิดขึ้นกับมณฑปซึ่งเป็นบ้านของพวกเราทุกคนนะครับผมก็ไม่ใช่คนในอำเภอกระแสสินแต่ว่าตอนนี้พอพูดถึงก็จะพูดถึงกระแสสินว่าเป็นบ้านของเรานะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ก็ได้รับความกรุณา อนุเคราะห์นะครับทางในเรื่องการอุทิศที่ดินค่ารังวัดที่ดินนะครับซึ่งได้จากภาคเอกชนภาคประชาชนนะครับได้ดำเนินการจนแล้วเสร็จนะครับแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ก็ได้รับงบประมาณจากอบจมานะครับ
อืม
ค่ะ
ในสองระยะเลยทั้งปีหกเจ็ดทั้งปีหกแปดจึงทำให้ปัจจุบันเนี่ยมนดอบนะครับเดี๋ยว เวลาท้ายต่อซอดตอนในท่านผู้ว่าทำพิธีตักน้ำพลีกรรมเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะได้เห็นถึงความสวยงามความวิจิตรความอลังการนะครับของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
อืมนี่แหละไหมเราก็จะเห็นว่ามีการพัฒนามาเรื่อยๆเพื่อจะได้เป็นการยกคุณภาพของคนในพื้นที่ด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช่
อืม
ทีนี้ถ้าภาพรวมของทางอำเภอกระแสสินล่ะคะนอกเหนือจากพัฒนาที่บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยในพื้นที่ของมิติต่างๆทางการท่องเที่ยวการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนตรงนี้เรามีการดูแลหรือว่าพัฒนากันเป็นผือบางคะ
ครับในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับที่นี่ก็จะเป็นแหล่งหลักนะครับเพราะเป็นศูนย์รวมใจของชาวกระแสสินและก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ท่านทุกท่านก็ทราบแล้วว่าเป็นเรื่องของความเป็นสิริมงคลเป็นมงคลแห่งชีวิตนะครับ
อืม
ผม ถ้าในมุมของอำเภอกระแสสินเนี่ยผมอยากนำเสนอในเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะครับในเรื่องความเป็นอยู่ในเรื่องวิถีพอเพียงนะครับที่นี่ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่ท่านเรานั่งทำรายการกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านท่านเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ
มัน
อืม
เป็นที่นี่มีคนผู้สูงอายุที่มีอายุยืนยาวนะครับมาอำเภอกระแสสินก็จะเป็นอำเภอแห่งความสุขนะครับมาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรักครับ
ค่ะ ว้าว
อ่าแคปชั่นได้เลยอะค่ะ
<laughs> น่ารักมากเอาไปเป็นเป็นแฮชแท็กได้นะ
ถูกต้องค่ะทีนี้เขาไปถามอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นพี่ส้มประธานชมรมในพื้นที่ต้องบอกว่าในฐานะที่ว่าโยคนในพื้นที่เนี่ยอยากให้หลาวสักสักนิดหนึ่งก่อนว่าประวัติความเป็นมาของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะมีได้มาที่ไปบรรพือบางค่ะ
ค่ะ
ครับ ประวัติบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อทอก็ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่สี่นะครับหมู่ที่สี่ตำบลกอใหญ่ อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลานะครับ ครับมีความ ลาประวัติความเป็นมานะครับกับ ปราสินนารายณ์นะครับไอ้ กับคุณวิชัยพรหมสารนะครับซึ่งเดินทางมาจาก อินเดียนะครับตอนนั้นนะครับ มุ่งสู่กรุงศรีอยุธยานะครับเป็นผู้สร้างบ่อนี้ไว้นะครับ ก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ชาวบ้านก็เรียกว่าบ่อทองนะครับบ่อทอง
ค่ะ
อืม
คือ ไอ้ฟันชาวบ้าน ว่ามี ขันทองคำนะครับใบใหญ่อยู่ในบ่อนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้มาเอานะครับก็ให้มาเอาในคืนวันคีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันแหละ
อืม
ถ้ามาเอาแล้วก็ จะ มีแผลนะครับที่แผล เปื่อยนะครับถาฟ้าอ้อยนะครับ
ค่ะ
อ่า
จะทรมานไปตลอดชีวิตนะครับตอนนั้นนะครับ
อื
ค่ะ
ม
ก บ่อน้ำบ่อน้ำแห่งนี้นะครับก กว้างลึกนะครับกว้างลึกก็ ประมาณหนึ่งหนึ่งเมตรนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับหนึ่งเมตรก็มี น้ำตลอดปีตลอดปีนะครับไม่แห้งนะครับที่นี่นะครับก็
อื
อืม
ซึ่งชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็
ม
ตอนนั้นนะครับก็เอาเนี่ยครับไอ้ ตอไม้โนดนะครับตอไม้โนดที่เป็นโพรงนะครับเอามาครอบไว้นะครับเอามาครอบไว้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาไม้มากนะครับไม้มากเนี่ยครับมามาก ก็ที่เป็นโพรงนะครับมาทำเป็นท่อน้ำล้นนะครับท่อน้ำล้น
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ถ้าใครไปเอาน้ำนะครับก็ ไปรับได้ที่ปลายท่อนะครับรับได้ที่ปลายท่อ
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นที่มาคำว่าบ่อท่อนะครับบ่อท่อ
อ่า
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าบ่อท่อที่ชาวบ้านก็จะเล้งกันที่นี่
ครับ
ใช่ค่ะ
พอที่นี่ในพื้นที่เนี่ยมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างบ่อท่อที่ชาวบ้านนั้นถึงที่นี่เรามารวมตัวกันมาเป็นจุดเริ่มต้นของชมรมคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพันผือบางขออนุญาตสั้นๆนะคะ
ครับ ก็ คือหลังจากปี หกสองนะครับตอนนั้นก็มอนำนะครับมอนำตอน
ค่ะ
ในร่วงรัชกาลที่สิบนะครับท่านก็ขึ้นครองราชย์ตอนนั้นตอนนั้นนะครับก็มอนำที่
ค่ะ
ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ หลังจากปีหกสองก็มันขาดการดูแลนะครับขาดการดูแล
อืม
อืม
นะครับ มกราปีหกสามนะครับปีหกสามก็ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับชาวบ้านในพื้นที่พร้อมด้วย จิตอาสาในชุมชนนะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงตอนนั้นนะครับก็ พร้อมด้วยผู้นำนะครับก็มารวมตัวกันนะครับจังเป็นชมรมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาตอนนั้นนะครับ
อืม
เพื่อเนี่ยครับดูแลรักษาความสะอาดนะครับห้องน้ำห้องส้วมนะครับคอยทำจุดเช็คอินบ้างนะครับจุดเช็คอินนะครับคอยต้อนรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ที่มาเยี่ยมชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมนี่ก็คือบทบาทของอ่าชมรมคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมีการดูแลบำรุงรักษาอยู่ตลอดเวลาอืม
อืม
ทีนี้เรามาถามท่านนายอำเภอสักนิดหนึ่งค่ะว่าอย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะในส่วนนี้เรามีการเตรียมความพร้อมพันผือบางคะเพื่อจะให้งานเนี่ยออกมาอย่างสมพระเกียรติค่ะ
ส่วนนี้นะครับจะเป็นการอำนวยการของท่านสมนึกพรหมเกี้ยวนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้แต่งตั้งคณะทำงานและการมีการประชุมนะครับพิจารณาติดตามสั่งการนะครับและที่สำคัญนี่คือการลงพื้นที่มายังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนว่าท่านผู้ว่าเนี่ยมาที่นี่นะผมว่าไม่น้อยกว่าห้าครั้ง
ค่ะ
นะครับทุกวันเลยจนล่าสุดก็คือเมื่อวานนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ดำเนินการนะครับในเรื่องของ
อืม
ความสะอาดความเรียบร้อยทางสองเส้นทางตั้งแต่จากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลามาถึงอำเภอกระแสสินเนี่ยและก็ได้ปักธงชาติและธงตาสัญลักษณ์คู่กันสำคัญคือเป็นการทำกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ทางระดับจังหวัดระดับอำเภอและอีกส่วนหนึ่งก็คือของชมรมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะผมก็จะได้แบ่งหน้าที่รับผิดชอบดูแล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำคัญ งานสำคัญเนี่ยจะดำเนินการเซตไม่ได้โดยอำเภอกระแสสินเพียงเพียงน้อยเดียวนะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นการสร้างการภาพรวมในระดับจังหวัดซึ่งได้อำนวยการโดย ระดับจังหวัดทางภาคประชาชนภาคเอกชนภาคราชการรวมกันจึงได้มีวันนี้นะครับซึ่งเป็นตอนนี้นะครับสถานที่มีความพร้อมถึงก็ตอนนี้เวลานี้นะครับต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่
ค่ะ
สี่สิบเก้า นาทีที่จะเป็นเวลาบูชาเดิกนะครับตักตักน้ำที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับก็จะมีความพร้อมแล้วครับ
อื
ค่ะแน่นอนจากเรื่องของสถานที่การเตรียมความพร้อมดับนู่นดับนี่กันต่างๆแล้วที่นี่ยังพี่น้องประชาชนเองเนี่ยจะเข้ามามีส่วนรวมในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีในครั้งนี้ได้เป็นผือบ้างคะท่านนายอำเภอ
ม ค่ะ
ในส่วนที่อำเภอกระแสสินนะครับได้รับมอบหมายภารกิจนะครับให้นำมวลชน
อืม
นะครับแต่งกายเสื้อสีเหลืองนะครับตาสัญลักษณ์เนี่ยเข้ามาในพื้นที่ซึ่งได้จัดเตรียม
ค่ะ
เก้าอี้นะครับถึงจะและเต็นท์ที่ต้อนรับวันนี้จำนวนห้าร้อยคนนะครับเราได้
ค่ะ
อืม
กระจายนะครับโดยมอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านในแต่ละหมู่บ้านตำบลนะครับนำ ประสงค์นิกรของพระองค์นะครับได้มาเข้ารวมนะครับในวันนี้ครับ
นี
อื่ ม นี่ก็พร้อมแล้ว
รองรับกันเต็มที่
ถูกต้องค่ะ พี่ส้มค่ะ ในฐานะเราเนี่ยเป็นคนในจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ ความภาคภูมิใจที่มีต่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ซึ่งมีเพียงแห่งเดียวของจังหวัดสงขลา เรามีความภาคภูมิใจพันผือบางคะ
ครับ ผมในนามคนบ้านแหลมบ่อทอนะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึก เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ถ้าที่เรามีมรดกอันล้ำค่าอยู่ใน บ้านของเรานะครับบ้านแหลมบ่อทอคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
เป็น ความภาคภูมิใจมากเลยนะครับ
อืม
นี่นะคะท่านนายอำเภอสักฮิตก็ได้ค่ะในฐานะที่ท่านนายบอกว่าตอนนี้เนี่ยอำเภอกระแสสินก็เป็นเมืองบานของท่านนายอำเภอเองด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่นี่ก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพียงแห่งเดียวของจังหวัดสงขลาในฐานะท่านนายอำเภอดูแลลูกบ้านทั้งแม่ทั้งเพเนี่ยรู้สึกพันผือบางคะ
เป็นเหมือนบ้าน
ครับผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับและวันนี้ก็เป็นในเทอำเภอกระแสสินได้เป็นถือว่าเป็นเจ้าภาพนะของงานพิธีอันเป็นมงคลสำคัญยิ่งนะครับผมถือว่าในโอกาสเป็นรับราชการของผมเนี่ยโอกาสนี้เป็นมหามงคลแก่ชีวิตของผมนะครับและก็ชาวอำเภอกระแสสินรวมถึงภาคต้องเรียกว่าทางจังหวัดสงขลานะครับถึงทุกภาคส่วนได้ดำเนินการมีส่วนร่วมในวันนี้นะครับและ
ค่ะ
อืม
และรวมถึงการผู้ท่านผู้ชมนะครับที่ได้รับฟังรับชมการถ่ายทอดนี้นะครับถือว่าเป็นมงคลยิ่งในชีวิตในเดือนอันเป็นมหามงคลยิ่งนะครับในการเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะให้ท่านนายอำเภอได้มาก็ปิดเชิญชวนนะข้างๆเราตอนนี้ค่ะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่
อืม ใช่ค่ะ อ่า เดี๋ยวน้องสาวหนุ่ยก็ยกขึ้นเลย
ผ้าของทั้งแม่ทั้งเพเดี๋ยวส่งตัวแทนน้องสาวหนุ่ย
ต้องบอกก่อนนะพี่สมโอว่านอกเหนือจากคนนี้แหละก็ถือว่าเป็นการ อ่า เรียกว่าเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวในพื้นที่กระแสสิน อย่างวันนี้ค่ะป้าเอียดค่ะ
ค่ะ
เป็นประธานชมรมนะ เพิ่งป้าเอียดค่ะ อยากจะให้ป้าเอียดแลงสักนิดหนึ่งว่าของเราเนี่ยเป็นมันหรือยังไงบ้างคะ
ค่ะ วิสาหกิจชุมชนคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเกิดจากการร่วมตัวกันมาทำจิตอาสานี่แหละค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ได้มาจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอาของที่มีในพื้นที่ค่ะเอามา เสนอขายกันที่นี่เพราะเรามีคนมาอยู่ค่ะคนมาเอาน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นแหล่งน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านเราเป็นของดีบ้านเราก็เลยเอาของพวกเนี้ยค่ะที่สมาชิกเราทำได้ค่ะ
ค่ะป้าเอียดยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าถ้าเกิดนึกถึงเกาะใหญ่กระแสสินเนี่ยต้องนึกถึงอะไรมั่งคะ
ก็ยัง อ่า เพราะเพราะฉะนั้นตรงถ้าว่ามา กระแสสินก็ต้องกุ้งก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
กุ้งหวานเกาะใหญ่
กุ้งหวานเกาะใหญ่เขาบอกว่าถ้ามา
ค่ะนี่คือกุ้งหวานเกาะใหญ่ค่ะ
ค่ะ
กุ้งหวานที่ขึ้นชื่อไปทั่วส่งขายได้ทั่วส่งขายได้ทั่วเลยค่ะกุ้งหวานตัวใหญ่ๆ
ตัวเท้านู่นนะเท้าหัวแม่มือได้
สด น่ากินค่ะตัวเท่าเท่าหัวแม่มือจริงๆค่ะ
ตัวเติบนัด
นี่คือ เอาไปยำกับลูกม่วงยำส้มยำส้มม่วงจะเอาไปทำข้าวคลุกกะปิ
ค่ะ ค่ะ
สกิดนะ
ร้อย
อ่านนะ
ลองชิมได้เลยค่ะ
อืม
ยืนยันค่ะความอร่อยไหมคะ
ร้อยนัดเลยป้าเอียด
กรอบกรอบ ค่ะ
อ่านอกเหนือจากกุ้งหวานค่ะป้าเอียดค่ะ
นอกจากกุ้งหวานแล้วจะต้องนำเสนอจริงๆแล้ววันนี้ไม่มีแม่กุ้งมานะจริงๆเรามีกุ้งกามกรามค่ะ
ค่ะ เห็นว่าขายเม็ดเหลียวใช่ไหม
ซึ่งเป็นของดี ขายมดขายมดช่วงนี้อ๋อไม่ทันจริงๆค่ะกุ้ง
ค่ะ
อ่าอีกตัวนึงคือสตอเกาะใหญ่วันนี้สตอก็ไม่ค่อยอีมี่วันนี้เอาต้นมันมาก่อนนะต้นพันธุ์ค่ะนี่คือต้นพันธุ์ของสตอเกาะใหญ่ความเป็นสตอเกาะใหญ่นี่คือไม่ไม่หืนไม่เหม็นกรอบหวานอร่อยนี่ถ้าอยากได้ต้นพันธุ์ต้องของแท้นะคะต้องสตอกอใหญ่ค่ะอร่อยค่ะ
นอกจากต้นพันธุ์แล้วถ้าเกิดเป็นเป็นพวงลูกโตอะคะเม็ดเท่าไหนได้
ค่ะ แม่ตาหัวแม่มือหัวแม่ตีนค่ะตาหัวแม่ตีนตาหัวแม่ตีนหัวแม่มือแหลกไปค่ะแหลกไป
ไม่ เท่านักกันนั้น
วันนี้นำเสนออีกหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ซาคูตอนเป็นซาคูโบราณถ้าถ้ามาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่อ่าจะมีป่าซาคูค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เราตั้งอยู่ระหว่างก่อซาคูมาก่อนนะคะ
อืม
ตอนนี้เอาตอนซาคูเนี่ยค่ะมาแปรรูปเป็นซาคูโบราณซาคูซาคูตอนค่ะอันนี้มันร้อยค่ะรสชาติอร่อยเดี๋ยวจะเอาไปกวนเป็นซาคูจะใส่อะไรไรได้หลายอย่างอ่ะ
ค่ะยังเลยใช่ไหมคะ
ต่อไปนะคะต่อไปสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยถ้ามาเทนี้โดยเฉพาะ
อันนี้คืออะไรคะ
สุขภาพเราต้องดูแลนะคะสมุนไพรป่าไร่เผือกสมุนไพรป่าไร่เผือกเป็นเป็นของดีของบ้านเราแต่ว่าห้าอยากสักนิดนะรสชาติขมวิธีการอ่าเอาไปเอาไปดื่มเอาต้องไปชงกับน้ำค่ะจะเป็นน้ำร้อนจะเป็นเหล้าจะเป็นอ่าไอ้น้ำผึ้งร่วงก็ได้แต่ว่าเขานิยมอีกอย่างหนึ่งที่ดีว่านี่คือน้ำสไปร์ค่ะ
ค่ะ อืม นี
น้ำสไพร่ต์ค่ะอ่าน้ำสไปร์ค่ะ
นี่เอาเป็นเขาเรียกเป็นสมุนไพรดูแลร่างกายอันนะ
อันนี้คือดีรสชาติขมนะคะ อ่า เป็นทำอ่ารักษาความดันโลหิตอะไรปะนี่ค่ะ
ค่ะ
อ่าอีกตัวหนึ่งค่ะ
เห็นว่าอย่างปลาอะไรนะคะ
ปลาปลาปลาหัวโมงปลาหัวโมงบ้านเราค่ะปลาหัวโมงปลาหัวโมงแดดเดียว
อ่า
ร้อยมากนะคะอีกตัวหนึ่งที่ที่จะคาดไม่ได้
ค่ะ
ที่จะคาดไม่ได้คือปลาเส้นปลาเส้นก้อนนะปลาเส้นก้อน
อันนี้คือปลา
นี่ปลาเส้นนี่คือปลาบ้านเราค่ะเป็นทำมาจากปลาโคบกับปลาแมว
ค่ะ ปลาโคบกับปลาแมว
ซึ่งเป็นปลาก้างค่ะแต่ว่าเราเอามาเลาะ ไอ้กางใยออก
อืม
เลาะกางใยออกแล้วถึงใส่ ใส่เกลือตากแดดแล้วมาตัดเป็นเส้นๆกางมันก็จะมดไปเลย
อืม ว้า
ค่ะ
ว
เอาไปทอดอีกนิดเดียวเขาเรียกว่าไปสะดุ้งไฟนิดเดียวแล้วก็กินได้เลยค่ะ
กินได้เลยกับข้าวร้อนๆต้องมา
อ่าน้ำพริกอีกนำเสนออีกอย่างหนึ่งคือกลุ่มกลุ่มแม่บ้านกลุ่มกลุ่มไอ้นี่ของเราเอาชมรมผู้สูงอายุ
ค่ะ
นี่รวมตัวกันทำกุ้งหวานเนี่ยค่ะน้ำพริกกุ้งหวาน
อืม
นี่คือมีสองรสชาติค่ะ
ยังลุยเลยไปยัดขาแต่ว่าเดี๋ยวทางมดทางเพ
มีลุยเลยมีลุยเลยค่ะมีลุยเลย
เอาปนีว่านะ
ถ้าใครสนใจเชิญที่นี่เลยค่ะหรือจะ
อ่า
สั่งผ่านไปเอียดก็ได้ค่ะสั่งโดยโทรมาสั่งเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง สอง เก้าไปเอียด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
นี่ขอบคุณประเยดค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะฝากด้วยค่ะ
ไม่ธรรมดานี่เขาบอกแล้วว่า
ไม่พลือพี่ลำโอเดี๋ยวเราเชิญไปออกพี่รับขับข้าวลาวันพุธ
เป็นเพลอ คอยพาไปที่นู่นนะ
ถูกต้อง
จะได้ไปแลกของดงของดีของกระแสสินกันแต่ว่านั่นเลยเวลาอีเม็ดแล้วเดี๋ยวใช้เวลานี้ให้ท่านนายอำเภอได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะได้มารวมในพิธีกรรมที่สำคัญในครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับอำเภอกระแสสินนะครับก็ถือว่ามีความพร้อมนะครับที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับทั้งในวันนี้นะครับที่จะมีพิธีอันเป็นมหามงคลนะครับพิธีพลีกรรมตักน้ำที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับและก็หลังจากนี้นะครับในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ จะมี งานกินกุ้งกามกลามและของดีอำเภอกระแสสินครั้งที่สามนะครับขอขออยากเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงนะครับและจากต่างจังหวัดนะครับได้มาเยี่ยมอำเภอกระแสสินนะครับท่านเห็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์นะครับเห็นเมื่อกี้ท่านได้ชมผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นของบ้านๆนะ
ใช
ที่ว่าเป็นของบ้านๆร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งนี้แหละครับที่เป็นจุดแข็งจุดสำคัญของอำเภอกระแสสินคือธรรมชาติและก็ความเป็นอินทรีย์นะครับซึ่งเป็นวิถีชุมชนเป็นวิถีความพอเพียงอย่างแท้จริงนะครับอำเภอกระแสสินอยากจะได้ต้อนรับทุกท่านนะครับในทุกโอกาสนะครับขอบคุณครับ
่ อืม ค่ะ
ค่ะแต่เสียดายเหลือเกินวันนี้เวลาของเราหมดแล้วแต่ว่าความเป็นของดีของกระแสสินเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ขลักขลุยที่จะรอให้ทุกท่านเนี่ยมาสัมผัสพร้อมกับพิธีกรรมที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะกับพิธีกรรมพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเถิดใครไม่ได้มาในพื้นที่ก็สามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางเพจของ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะคะแล้วก็เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกและสวททุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาของพี่รับขับคาเม็ดแล้วค่ะสมโอน้องเศร้าหน่วยผู้ร่วมรายการแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ